เอ้ยทำไมเขาได้เริ่มก่อนวะ
อืม
แล้วแต่ดวง
ไอ้เชี่ยไม่ติดไอ้ซ่า
W S
อ๋อเหรอ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เหรอหน้าเป็นแบบนี้
ไอ้ เหงาเลยกู
เฮ้ย S
ไม่
กดไงวะ
ปล่อยเพราะมึงต้องเคลื่อนตัวไป
เอ้ย เอ้ยมาแล้วว่ะคนแรกว่ะ0 คะแนนว่ะเอ้ย
มึงต้องเคลื่อนตัวไป ขอฐานดีๆขอฐานดี
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
W S
เอ้ย
W ขึ้นก่อนแล้วก็
ๆเออ
S ขึ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละไปไปไป
A
มาแล้วว่ะ
ไปไปเออ
เออ
มาแล้วว่ะคนแรกมาแล้วว่ะ
แล้วก็ D เออแล้วก็อะไรวะ
ไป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 
เวียง
W
เวียงเวียง
D
เวียงตัวเวียงตัวเวียงตัว
เวียงเวียง
เอ้ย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 15 วิแล้วเว้ย
เวียงเอ
เอ้ย
เอ้ย
อ เกาะไว้เกาะไว้
แล้ว S
ปล่อย
W
เออเออโอ้โห
เออ
ตั้งแข่งจังเลย
ครับ
แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ไหน
ไอ้เหี้ย
อันนี้ใครวะเนี่ยอ๋อไอ้ก๊อต
อะไรวะหน้า
โอ้ยก่อน
อะไรวะหน้า
ตาหูเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ก๊อตมันยังเล่นเซียนกว่ากูเยอะเลย <laughs> ดูกู กว่ากูจะเดินกว่ากูจะเดินได้ไอ้เหี้ย
เกาะเกาะไว้คนดี เกาะเกาะหัวไว้
หัวลื่น
เกาะหัว
<laughs> กว่ากู
เกาะหัว อะไรไม่เกาะวะ
<laughs> โอ้โหแม่ง ยัง
ไปไปไปมึง
ขยับยากอยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นข้ามหัวเลย
เออโอ้
โอ้โหแล้วมันเอียงด้วยนะแม่งไปทางเอียงด้วยนะเอียงขวาอ่ะ
โอ้ยกูตัวสุดท้ายเลยดิ ไอ้พี่ ไอ้สัตว์กูเล่นแนวนอนไม่ใช่แนวตั้งไอ้เวรนะ ไอ้ เออ ไอ้โอ๊ยขอน้อยๆไอ้โอ๊ยกูไม่อยากร้องเพลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้แรงลมเหรอ
เออเออเหวี่ยงว่ะเหวี่ยงว่ะไอ้เหวี่ยงว่ะ
มันใช้แรงเหวี่ยงว่ะ ไอ้เหี้ยมันเคยเล่นมาก่อนแน่เลย
ไม่เคยกูจะเคยดิ
เหี้ย เอาวะเอาเออเออ
อ๋อเชียร์
ดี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  ดีดี เอ้ย
เกาะดีวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนกายภาพบำบัดไอ้เหี้ย ไอ้คนสุดท้ายนี่น่าจะเหนื่อยหน่อย
หายแล้วกูคนสุดท้าย
ไอโอเลย9
ไอ้
8
ไอ้โอ๊ย
7 6ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ได้
เฮ้ย ยังมีคนนึงไงยังมีคนนึงโอ้โห
ไอ้ยี่ ไอ้สั
<laughs>
ส
กูไม่ได้อะมันติดไปหมดเลยปุ่มมัน ไอ้เหี้ย ไม่ชินเลย
ไอ้นี่ S แปะ A
เฮ้ย
E
W W S S S
W ไอ้เหี้ยอย่า
S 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 W W W
S เออใช่ S เอ ไอ้เหี้ยมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เยี่ยมงเร็วจังวะ ชิมหายแล้ว ความระบายจะตกอยู่ที่กู เฮ้ยดูคนเล่นเป็นดิไอ้เหี้ย
เอออย่าลงไปหน่อยดีกว่า
โอ้โห
เออ
เออลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาเฮีย
ส่งมือมา
ไป
ส่งมือมา
ไปเลย
โอ้โห เย็ดแม่ ดู S A โอเค D โอเค
เอเอเอ
A
เอ
เออ โอ้โอ้ยเดี๋ยว A A A
เอ เอเอ
A
เอ
แล้วก็ D S ไป
เอ เอ
เออ เริ่มเป็นงานแล้ว เริ่มเป็นงานแล้ว
เออตกห้องแล้วว่ะ
แล้วก็ S
เฮ้ย ลงมาลงมา
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
เออก่อน
ไอ้ก้อนไง
ไอ้เหี้ยก่อนดีกว่า
ไอ้เหี้ย แต่ถ้าไอโอรอด
ไอ้มึงต้องปล่อยก่อน
เออเขามาเขามา ต้องรีบนะฮะเวลาเหลือต้องเยอะ เอาละว่า กู ขาสั่น ไอ้คีบมันมาแล้ว โอ้ยไม่ต้องรีบ
เอาว่า จะไปถึงโอ๊ต
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะไปถึงโอ๊ตได้ไหม
เอ้ยให้โอ๊ตนี่ตัวเต็ง โอ้ยโอ้ยโกงอ่ะ
เอ้ยอาตีเหยียบหัวกูเลย
เอ้ย
เอ้ยเหลือ10 วิ
ฝาแฝดไว้เนี่ยโอ้โหโหด
เอ้ย ยิงสูงยิงสูง
มาครับตัวเต็งฮะคนนี้ เวียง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 
เดี๋ยวมึงอาจจะได้เป็นตัวเต็งไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะได้เป็นตัวเต็งถ้าโอรอดไปได้เว้ย
อืม
มึงอย่าไปกดซ้ำ เอาดีปล่อยแล้วกด S อย่างโหดไปเลย
เอาว่ะ
จนวันนี้แหละ
เอาว่ะเพื่อนช่วยแล้วว่ะไปเว้ย เอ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  เอเอ
เอ้าทำไมมันไม่ปล่อยอ่ะอ๋อ
เอ
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ย
A A ปล่อย A ปล่อย
อุ้ยเอาเลยเออเออ
A มึงจะปล่อย D ทำไม W อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยปล่อย A เออ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เออเทคนิค
เอ้ย10 วิว่ะ9 วิ
เฮ้ย9
8
8
7
7
6
6
5ไอโอ๊ต
5
ไอโอ๊ต
4 3 2 1
อ้าวไม่ได้อ่ะ
เรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งคน ไอ้ภูเจอตัวต่อไป
ไอ้
โหแม่งตัวต่อไปอ่ะ
เออ เออขึ้นไปดิ
เฮ้ย
ขึ้นไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องรีบเว้ยไม่ต้องรีบเว้ย
เอ เอ วิว
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยดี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 
เอ้ย เอ้ยเอ้ยใช่ดีวะ
ดีดี
ออกไปดิวะ
S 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 S
เอเอเอ เอเอ
เฮ้ยไม่จริง
เอ
ไม่จริงไม่ต้องรีบเฮีย
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย ปล่อยดิวะ
โอ้ยเฮียมันมีคนทำหลุมไว้อ่ะโหแม่งเลยเร็วเลยอ่ะโคตรเฮียเลย
ดี เอ S S W
เอเอเอ
D A A
เอ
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 เอไปเอ เอลงไป
ดีดีดี
ลงไป
โอ้ยโคตรเฮียเลย W A S D W A แล้วก็
มาแล้วว่ะ
D S ไป
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอ้ยังไวจังวะ
S D W ไป
โอ้โหคุณเหลือเวลาโอ้โหเวลาโคตรเยอะ
A S
โอ้โห
A W A
โอ้โห โอ้โหเวลาโคตรเยอะโอ้โหไอ้เหี้ย
มึงตายมึงตาย มึงตาย
เอาแล้วว่ะ เอาว่าเอาว่าก็ไม่ยอมแพ้ว่ะ ไอ้เชี่ย
เอาว่ะเขาเริ่ม
ทุกคนแม่ง
เขาเริ่ม
วิวัฒนาการ
เขาเริ่มเป็นงานกันแล้ว
เออ เออเอาอ่ะ
เอาว่ะ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ โอ้โหแม่งไหวอะไหวฮะจังหวะนี้
เออแล้วกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นไฟล์นี่หว่าไอ้สัตว์เป็นสี่เหลี่ยมแปดตัว
เอ้ย เฮ้ย เอ้ยมาแล้วไป ไป เกาะนี้เกาะอ้าว นิว
เอ้ยไม่ต้องรีบเว้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเว้ย
นี่ เกาะดิวะ
ไม่ต้องรีบเว้ยไม่ต้องรีบ
อืมตายแล้วเราพูดอะไรเนี่ย
ไอโอ๊ตฝึกร้องเพลงอยู่
<laughs> เฮ้ย
เออ
S
เรียนไม่ได้เลย
W D
มือไม่ติด
ดิวะ
ปุ่มไปหมด
เอ้ย
โอ้โหแม่งยังเร็วอีกอะไอ้เชี่ย
ไป ดี เกาะดิ
มันรู้แล้วไง
เอ้ย
มันรู้เทคนิคแล้ว
เอ
เออ
เกาะ
เอ เอไปเกาะ
เอ
เกาะ
เอ เอ
เอ
เอ
S
สบายแล้ว
D
เอ เอ
ปึ๊บ
ลงไป
เอ
ลงไป
เอ
ลง ไป
S S B
เอ
A S
เอ
S W
เอเอ
โอ้ยเฮีย W S <laughs> D ไป อย่ายอม แล้วก็ W
เฮ้ย
D โอเค
S S S
D S โอเค ขอบใจ A D
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โอ้โห
โบกมือหน่อย
โอ้โห
โบกมือ
ขยับ W โอเค S D ไป
โอ้โหไม่ ไหวว่ะ
A
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เอ้ย
รู้สึก
เอ้ย
ยากว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
แปลกแปลกแปลก แปลกแปลกว่าติดอะไรเนี่ย
แม่ง
มีแววอ่ะ
ต้องมานั่
มีแววอ่ะ
งงมปุ่มอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
สิบวิ สิบวิ 8 7 6เอ้ย 4 3 2
เออเอาไปเลยไอ้เหี้ย
เอาแล้วว่ะ รอดแล้วเว้ย
เฮ้ยโคตรไว
ว่าไอ้ก๊อตบอกกูไม่ยอม
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
โอ้ยนี่มันแชมป์นี่หว่าโอ้โหตัวเต็งว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหจะไวไปไหมฮะ
เฮ้ย 30 วิ
พอปุ่มแม่งอยู่รวมติดกันเยอะๆแล้วแม่งกดลำบากไอ้เหี้ย
เออเออ เออ
ตัว
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย ใช้แรง
กินกันเลยเหรอ
โน้มถ่วงไอ้เหี้ยใช้แรงโน้มถ่วง เอ้ยเฮ้ยใช้แรงโน้มถ่วง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบ ไอ้เหี้ยถ้าแม่งเกาะไม่ติดนะกลัวแม่งร่วงเลยเมื่อกี้
ไปเลยวะ ไปดิเว้ย
มึงมองเฉย
อ่
เฮ้ยไม่ต้อง
กู
า
รีบเว้ยไม่ต้องรีบเว้ยกดดันเว้ยกดดันกดดันอยู่เว้ย
เอ้ย W A
เดี๋ยวมันติด
เอ้ยสงสัยว่า
ไปด
ติดิ
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย S W W S S
ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย A A
ถอยถอยเออเอไป
A A A
ไป
W S D
เร็ว
W S D A W S D A
ไม่มี เวลาแล้ว
A W
ไอ้ที่ติด อะไรวะ
A W S D A
ติดอะไรวะ
W W S D A
ปล่อยดิมันไม่ใช้
ดี
เทคนิคปล่อ
S S
ย
S S
ดีไอ้ชื่อดีไป
ไอ้เหี้ยปั่น
ไป
เวียงไปเลยเวียงไปเลย
นี่อ่ะปั่นอย่างฮาเลยอ่ะ เอ้
เอส
เวียงไป
ย10 9 8
เวียง
7
เอ้ย
6 5ไอ้เหี้ย มันยังรอดอยู่ว่ะ โอ้ยเอ้ยมันแรงเวียง
เอาวะ โอ้โหมาแล้วว่ะคนนี้ครับ
ยากเลย
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะล่วง
นี่เขาชอบพัดโผล่นะ
แรงเวียงไปแล้ว
เออ ผมก็มีเวลาเหลือเฟือไง
ยิ่งยิ่งยิ่ง
โอ้ย 20วิ
ยิ่งยิ่งยิ่งอยู่นานมันยิ่งควบคุมลำบากไงไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยมันต้องเดินไปไกลไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เออ
เฮ้ยแรงเวียง
นั่นแหละเวียงไป
เอ้ยอย่างนี้โกงไอ้นี่
แรงเวียง
ไอ้ยา ไอ้ยา
โอ้โห
เทคนิค ยืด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 เออ
โอ้ย เยอะสุดด้วย
ไอ้เหี้ยเขายังไม่ยอมแพ้ว่ะ
ไป ต่อ บี เอ บิน บิน
มีไลท์เพอร์เจอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนยืดไอ้เหี้ย
จะโชว์เทคนิคแต่เหมือนจะไม่ใช่
ดีดี
เกาะด้วยเอ้ ยดี
W S S S
เอ็ดไอ้
ไม่นานแล้ว
เอ้ยถึงแล้วเว้ย ไง หมุนมือ
19 วิสิบ
เอ้ย
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
โอ้โห เออเออยังไงยังไงเออ
S W
ดีดี
ไป
ดี ดีดี ไม่ดีวะไอ้เหี้ย เอาวะ
มาแล้วฮะ
ศึก ศึกประชัน สองคนนี้แม่งเอากันไม่ลงไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอาว่ะกอล์ฟแม่งเล่นเล่นโมเมนตัมไหมอ่ะ
เออ
เออเหวี่ยงเลย
เดี๋ยวตาหน้ากูจะปรับสเปซ
เทคนิคเทคนิค เทคนิคนี้เทคนิคเทคนิคเทคนิคนี้
เอ อ
นี่อาขา เทคนิค
ไอ้ที่โดดเป็นวันโอเลย เออไอ้ที่จิโกง
เทคนิคอะครับเทคนิค
ไอ้ที่มันมาแล้วโอ้โห โอ้
โอ้โห
โห
เอาไว้อะ
สุดแขนไปเลยไปดูเว้ยไป
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเสียแล้วไอ้สัส
S W
A W
เออ
S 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 S
เออ เออใช่เอสไป เกาะด้วยเกาะไอ้ที่ ไอ้ที่
A A A
ไอ้ติด
เฮ้ยเฮ้ย W W
ไอ้ เหี้ยติด ไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยหัวติดหัวติด
A A W W
อ้าวเรียบร้อยตาย
ไอ้เหี้ยหัวติด หัวติด
ตายตรงนี้แหละ
D D D
ไอ้เหี้ยติด
D D S S
ไอ้เหี้ยไม่เอา
ตายเรียบร้อย
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยยังไปได้ว่ะ
yes ดี
16
16
15 14 13
15
เอ้ยไป
12 11
ไป
10
10
บิน
9
บิน
เอ
8
บิน
อ
7 6
บินแล้ว
5 จบแล้ว นั่นแล้ว
เรียบร้อย
ก็เป็น ผู้ชนะในเกมนี้นะครับ อันดับ 2ไอภูอันดับ3กูและอันดับ4ไอโอนะครับ
โอ้โห โอ้ไม่ โอ้นี่ได้0คะแนนไปเลยนะฮะ ตังมาด้วยต้นนะฮะ1คะแนนคู2นะฮะแล้วก็ไอ้กอนเนี่ยโอ้โห3เลย แม่งสุดยอดบอก มามืดคนเนี้ย นะดีนะ
ไอ้เหี้ยธรรมดากูยังเล่นไม่ได้เลยไอ้เอาสเปซ
ปักใจ สเปนนี่คือไร้แรงโน้มถ่วงนะ เออ เราเห็นคนบินมาแล้วนะเมื่อกี้ หมาสตาร์ทแบนนะ
เฮ้ยก็ได้เริ่มอ่ะ
เอ้ยคนนี้เขาเริ่มก่อนเลยว่ะหมาตัวเต็ง
นะใช่เหรอ
ลองบินดิ
มัน
ลองบิน
ไม่ลอยเหรอมันลอยปะ อ๋อ
เฮ้ย ไม่เป็นไรมันเพิ่งจะเริ่มเกมยังไม่ได้ขนาดนั้น
ขี่แพะ
โอ้โห โอ้
เฮ้ย
เออ
โหไม่ไป
ดูมือ
เขา ชูขาข้างหนึ่งแล้วยกแขนสองแข้งครับ
โอ้โหไม่
เอาไงครับ
คนแกร่ง
เขาพยายาม
เออจับชาย
โอ้โห มาแล้วกู
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดีดีดี
แล้วจะ
เออ
เออ เฮ้ย ยัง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 
<laughs> เวลายังเหลือเวลายังเหลือ ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยมือเฉยเลยไอ้เหี้ยเอเอ
ยัง
เอ
ยังยังยัง
A W
ดี
A W
เออขอดีเออ
D D
นิดนึง
มึงไปไหนอ่ะ D D เอ้ย
ออกไปแตะขอบฟ้า
เฮ้ย W S D โอเค
เออ
เดี๋ยวนะ W A W เอ้ยยากเว้ย
ไอ้เช่นเหมือนกันด้วยนะนายกับฝาแฝด
D W
มึงจะกด
S A
อันไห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 นเวลาเหลือเนี่ย
W D A
ไอ้ไอ้จะมือพันกันแล้วน่ะ
เอ่อ
เออเอาคิดท่าอยู่คิดท่าอยู่เวลาเหลือเยอะไม่ต้องรีบไปได้
D
หาท่าเบสิกนะ เอ้ย
ใครใครอยู่ทางซ้ายไอ้ซวยหน่อยไม่ต้องเลี้ยวเอ้ยเดี๋ยวนะ ต้องคนขวาปะวะไอ้เหี้ยเพราะมันต้องเอียงขึ้นมันต้องเอียงขึ้นเว้ย
บินไม่ได้
บินไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ด้านมันไม่ใช่แบบไปทางขวามันต้องขึ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้ว คนนี้ก็ตัวเต็งนะฮะ ตัวเต็งร้องเพลง
<laughs>
เออ
เอาวะ
ฮะฮะ
เรามีกูรู
เขามีโค้ด เอ้ย
โค้ชแชมป์เฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ตอยากร้องก็ไม่บอก
<laughs>
มันทำยังไงวะเนี่ยโอ้ไม่รู้ว่า
เอส เอสกดค้างกดค้างเออ กดเอเอ เอ เอโอ๊ตหกวิ
ดีดี ดีเอเอ
ห้า สี่
เอ
สาม สี่สองโอ๊ย
ไอ้เหี้ย
ไงวะ
ไอ้เหี้ยโดนเกมไอ้สัตว์ เรียบร้อยเราได้
เออรอ
คนร้องเพลงแล้วไอ้เหี้ย
เออ รอดูเลยครับ
ตอนนี้เรามาดูว่าใครแม่ง
ว่าใครเป็นศึกที่หนึ่งวะ
จะเป็นแชมป์ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วว่ะโอ้โห โอ้โหดูคนนี้โอ้โหแม่งอย่างเซียน
จะโบกมือเอ้ย
หัวเลย
ขอมือหน่อยครับ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันได้ไปทางนี้ไอ้สัตว์โหกูต้องเลี้ยวขึ้นใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
S
ไปทางไอโอไอ้เหี้ย
A S D A เออเกาะดิเกาะดิ กูอยากบิน ไป
เอเอ
เกาะเกาะเกาะเอ้ยขาสั่น เอ้ยมันปิด ดี เอ้ นิดนึง เอ๋
โหยสัตว์ W S ไป W
บิน บิน
A เดี๋ยวนะ A A ไม่ถึง
เฮ้ย
ไปไงวะ S แล้วก็ A เอ้ยมีเสียงเอื้อ โอเค A A S แล้วก็
เอ้ย
W
เอาว่าคนนี้เขาเริ่มเรียนรู้
<laughs> โอ้ยเฮีย เรียนรู้ <laughs> ใครมาทาง ไอ้ ภูมันจะไปอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนเนี่ยมึงตายอ่ะใครมาฝั่งไอ้ก๊อตอ่ะ
ไอ้เหี้ย
สบายอยู่ไอ้อ่ะ
ไอ้เหี้ยบินมาเลย
เฮ้ยปิดทางเลยก๊อตปิดทางเลยขึ้นมาถึงตรงกูแล้วปิดทางเว้ยเฮ้ยไอ้ก๊อตไม่ทันยังทันอยู่เปล่า
เอ้ ย
ไอ้เหี้ยไอ้ภูมันยิ้มแล้วเหี้ยตอนมึงหล่นนะ ชิมาแล้ว
บินอ่ะ จบบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เขาเราฝึกบินนะแม่
เฮ้ยยังทันดูไป
เอาแล้วว่ะ 10 วิว่ะ เอ้ย
ดี
เจ็ด หก
โอเค
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยถ้าเกิดไอ้ก๊อตไม่หล่นนะมันปิดทางมึงไปแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ขึ้นหรอก
ไม่เลย
เอเอ
ด
เอเอี ได้เวลาปีนป่ายไปลิงปีนป่ายไปลิง
เกาะเว้ ย อา
W
W A S
A A A W S
W A D ไป
W
เอ้ยถึงแล้ว วะ
D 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 D
เอ้ย เอ้ยใช่ใช่เอ้ยเอ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยมันคือคนเร็วเลยซัด
D A
W W S W S
เออ
W S ทำไมอ่ะทำไมเป็น W S
ไอ้ที
เจ็บ่แม่
ทำดี เราตกไป
กูจะไม่ยอมแพ้ ไป S W A D S
เอ้ ย
W A
โอ้โหผมมาโคตรไว
W แปะไว้ก่อน A D D
อืมอืม
W A เฮ้ยไอ้ก๊อฟแม่งคนต่อไปนี่หว่าไอ้กูลืมไปตัด
ไอ้เหี้ย ไอ้ที่มันไม่มีช่องแล้วมึงจะไปปิดช่องทำไม
เอ้ยเหลือแค่ตรงนี้แล้วกัน
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อาจจะมีปาฏิหาริย์นะมาแล้วโอ้ ปาฏิหาริย์ขึ้นไปได้ โอ้ย
เออ
แน่เว้ยไม่แน่เว้ย มาแล้วฮะ
ไม่ติดมือปะวะเฮีย
จังหวะนี้ จังหวะนี้ มาแล้ว ตี
ไอ้เหี้ยชิบหายติดมือไอ้ภูไอ้เหี้ยจบเลย ไอ้เหี้ยแม่งแบบฆ่าเพื่อนนะ
ติดมือเด็กเหี้ยเข้าไป เอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไงกรรมตามสนองไอ้สัตว์
ไอ้
ขึ้นไปสิครับ ขึ้นไปสิครับ
เอ้ยไป
เอาว่ะเกมนี้กูได้ผู้ชนะแล้วเฮีย
เอ้ย กูยอมแพ้ไอ้เหี้ย
เออไม่ยอมแพ้ครับ เขายังไม่ยอมแพ้ครับ
ต้องมีต้องมีทางป่ะ
ไปเลยเขายังไม่หมดหวังครับเจอกับศพตัวเองหน่อยครับ
เออ
แขนตัวเองครับ
เออ
แขนตัวเองครับ
ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ
แขนตัวเองครับ แขนตัวเองครับโอ้ตัวมึงยังเข้าไม่ได้เลยเข้าได้แค่แขนนี่อ่ะ
อี อี เกาะดิ
เอเอเอดีดีดี
เออเออ
ขึ้น ไอ้เหี้ย มึงเอามาทำมึงเอามาฆ่าตัวเองได้แท้อ่ะ เอาว่ะ
โอ้โหเอาว่ะ
รวมคะแนนนะครับรวมคะแนน
โอ้โห มาฮะสรุปคะแนนนะฮะโอ๊ตนี่ไม่ต้อง บอกเลยมากมายนะ0นะครับ ตามมาด้วย เฮ้ยเข้ากันหมดเลยว่ะ ต้น กูก๊อต4คะแนนครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ
ไอ้เหี้ยผู้แพ้มีคนเดียว
ผมจะรอนครับเพลงลูกแก้วของแอชลบา
เย้แปะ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 
โอ้ลืมบอกร้องเพลงแล้วอัดคลิปลง YouTube ด้วยนะฮะ
รู้ว่าเล่นเกมผีอ่ะ
มันก็ไม่ได้เลย เออเดี๋ยวเล่นเกมดี เออ
นะยังอยู่
อย่าลืมนะฮะร้องเพลง ลง YouTube ด้วยนะครับ
ไม่ร้องเล่นเกม
เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาเกมว่ะ
เออ